ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกันลูก
สวัสดีครับเร็ว
นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม
สวัสดีครับ
พี่พี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยวเพื่อนจะส่งเงินมาให้กินขนมเด้
ยกมือกันแล้ว บ่ให้ขนมได้
อืม ทำดีๆบ่ให้เด้ขนม
ไปยัง ไปยังย่างเข้าไป
มาเถอะ มาสวัสดีกับยายผม
มันนี่พา เอ่อเมียมาเฮือนนะครับ
มาดิ
เอาขนมมาฝาก เอ่อบักหน่อยนะครับ หลาน
ค่อยค่อยค่อยสูนน่ะเดี๋ยวที่มันน่ะเฮ็ดให้ลูกนะ ค่อยเราจะให้ลูกตายเขาเอาง่ายออกนะมัน
เอานะครับผม ฮะตาดีโพด
มาเร็วมาวัดดีฉันตายไปแล้วโอ้ยบ่ได้กินอีกเด้อบันเด้อ
ไม่หยัง
เอฟ ซี มาส่งมาให้กินอีกเด้อ
เออไม่เห็น
มาทำตัวให้ดีๆหน่อยสิลูกเร็ว
มาใส่กันเนาะ
ดีครับงามๆเนี่ยลูก
เอา สวัสดีครับเร็ว
เอ
พูดอะ
อรับของ
ตาโตขนาดเห็นขนมนี่
เออ
เฮ้ยเอาใหญ่ขึ้นมานี่หันแขวนี่ญาติบ่มีอยู่ดอก
ว่ามันกินมันเบิดได้เสือมันว่ามือใส่มันต้องเห็น
ไอ้หยังกินแรงยาย
กูสิพัดอัน
หูเขา
แก้ได้ไหน
ข้าวเจ้า
ไว้ให้ยายกินน้ำ
บ่
ตาเขา
เด้อ
ไข่
ลบกันนะ
พ่อเฮ็ดหยังพ่อ
หัวสร้างเขาลบกัน
เอออันที่ว่ามันตีลูกมันนะเฮ้ย
หือ อย่าอย่าปาก
เจ้าเปิดให้เราเบิ่ง เอา เอาเอาเจ้าขนมไปให้ยาย
ดูให้ดู
เพิ่นเบิ่งหนังเนาะโอ้
นะมาไปให้ตากินน้ำ
ทันยุคเลยตัวนี่
เอาเอาแม่จะเอาไปเบิดเลยได้ไหม
เบิ้งหนังเบิ้งสร้างห้วย
โอ้เบิ่งฮอดสร้างบ่พ่อ
เอาไปเด้อให้ฉันเด้อ
เบิ้งสร้างไม่โทษ
อ๋อคือเบิ่งไก่คักแท้
เอ้ย
ได้เห็นหู
บ่เห็นหู
โอ้ย
ขยายภาพ
มันคือบ่เล่งแสงขึ้น
เรียกหายแล้วเรียก
โอ้ยจะไปหาเห็ด
แล้วยายเฮ็ดหยังกินก่อน
เห็ดแบดเหรอ ยังว่าสิ
มันเด็ดกระชาติเอาตัว
พัดเขาเนี่ย
โอ้ผัดข้าวเบิ่งข้าวเจ้านะครับ
กินแม่เจ้าก็ได้ มีแต่แต่กระดูก บำรุงหน่อย
ใส่ บ่ได้หุงแบบใส่อันนั้นเนาะยาย
อืม
อันนี้หุงแบบใส่หม้อเลยนะครับ
ยัง
อืมหุงแบบแบบใส่หม้อแล้ว
มานี่ แม่
งามขนาด
ลูกเอาบอนมาเป็นบอนหวานลูกซีแบ่งมาให้เจ้าแกง
เออ
ด้วยยังมาก
น้ำเสียว
อืม
อืม กูเพื่อนเพื่อนเฮ็ดปลาแดกนี่ละแซ่บยอปลาแดก
อืม
คันเบิดแล้วต้องบอกเด้อ
เออ
เพราะว่าเพิ่นซื้อมาเป็นถังหาหน้าสิไปยากมา
อันนี้ ทุบกระเทียมเนาะ
ปันกันกินตัวยำเร็วสอนให้เอฟซีเบิ่งดู
สวัสดีค่ะเอฟ ซี เห็นไหม
เร็ว
ที่วัดดีครับเอฟซียายเอ้ยั
สวัสดีคร บ
อยู่เมียกับยาย
นี่แหละเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นอยากเอ่อบอกมา ถ่ายอีกหลายหลายรอบแล้วล่ะ
ตายแล้วล่ะ
แต่พอเด่นเพิ่นก็บ่ได้มาถ่ายนะครับบ่ว่าบ่มีเวลานะครับ ถึงเอ่อ ยากหลายอย่าง เนาะ
นม
วันนี้ก็เลยได้มาถ่าย
แซ่บว่ะ
น้องเราขวดเนี่ยมันเอามาให้แน่นั่น
ถึงว่าสิ พาเพิ่นไปถ่ายอยู่นาอยู่ป่าเนาะ
นั่นน่ะอยู่แจ
พาเมียไปนะครับแต่บ่
ขวดน้ำมัน
บ่ได้ไปจ้อยมื้อนี้
อยู่เออพี่พี่แจทั้งพี่
ไปแล้วได้กลับนะครับ
เอาอยู่
เออนั่นน่ะเขาหันน่ะ
กลางคืนก็สิบ่ค่อยได้เห็นเด้
บ่นั่นน่ะอยู่ซื้อข่อยเออนั่นน่ะ
เบิ่งเหือไอ้เบิ่งเหือเบิ่งปลาอาบน้ำ
อืม
เจ้า จักมันหยัง
แซ่บบ่
เดียวเหือ
เออ
ฮะ
แซ่บครับ
เพิ่น เห็นขนมนี่ตาโตเดี๋ยวหาแต่ขนมผมมายามใดก็ได้
บอกเขาใหญ่แล้วสองเรื่องแล้วมุ่นมันต้องบอกดีๆนะ
อ่า
เออ อันเราดีดี
เบิ่งเพิ่นกินขนม ชื่อมินนะครับ แต่ผมเอิ้นขี้ดื้อ
มีหลายอยู่บ่เพราะจะไปขูดนี่ใส่หมดอยู่เทิง
นี่มันเปลี่ยน
นี่นะอันนี้นะ
นี่นะครับหม้องอันนี้ก็หม้อง
นี่แหละว่าต้อง
ว่าสิ
ครัว
รอ
ซื้อมาอยู่
นะครับหม้องครัวหม้องเฮ็ดแนวกินเนาะ
ค่อยไปซื้อเอาดอกจ้ะ
มันไป
สิลืมถือเงินมาซื้อยาซื้อ
อยากรกจักหน่อยเนาะ
เอามากินน้ำนะครับ
มันไปอากาศว่าพอเขามาขายเนี่ย
จ้ามิน
บะ อันเอาดอกไม้เข้าไปในเฮือนแบบนี้มดแดงทรายไปไปถือบอลมดแดงทรายนะบ่
อืม
ก็เลยเสียเอาไปมันสิไปตอมดอกไม้ลูก
เบิ่ง
อ๋อ
อืม
เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์
ย้ายย้าย
ไปไปตี
เพิ่นเบิ่งหนัง
เลย ฝนตกแห้งอ้อมบะอ้อมเฮือนเลยเลย
อืม
คำแห้งป่ามดแดงอยู่แล้วเนาะอยู่หันเนาะ
โอเคอีกครับเดี๋ยว
โอ้ยปวดหอนนะ
อืม
หอนคักหอนแน่เนาะฝนที่มาอยู่ได้ไหมเขาว่าว่าพายุที่เข้าอยู่ได้ แม่นเดือนหน้าหรือเดือนนี้
ที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่นี่
อันเพิ่นเว้า
รู้จักความอยู่เด้อครับผม
ได้ยินเขาเจ้าสูกันนะ
คนนี้ตัวก็ นักว่าสันแมนโม
อืม
มันมาพาเขาแมนเนาะ
แม่บอกกินน้ำเย็นเนาะ ฮ้อนฮ้อนน้ำปั่นต้ม
มันเอามาบางแรก
ฝนสิตกบ่ตกเนาะยาย
ไปละ ว่า
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ใกล้สิอั่นน่ะเปื่อยบ่ยาย ใกล้สิเปื่อยบ่ ตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวนะไข่แม่นนะ
ร้อนขนาด
หืม
ค่อยไปแม่เลยนี่
ไข่ ไข่มันปลาป่ะ เห็นบ่รถดีอยู่หัน
เป็น
มา
พ่อก็เห็นหุ่งบ่พ่อ
เดี๋ยวมันทำนี่
อันนี้ ซื้อรถรถดีแม่เนาะ
บ่เอาผมที่รถบ่ใส่ เรื่องน้ำตาลกับพ่อรถดีกูถึงไปแล้วนั่นตัวไผเอาไปโอ้พี่พี่เห็นแล้ว
สวัสดีเด้อคุณยายเอ้ย
ครับสวัสดีครับผมเนาะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ก็ได้จังหวะเนาะครับ เพิ่นซื้อขนมมา
มือมันโทษ
ได้แวะเอามาให้นะ
จังซี่
เออขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากของมาให้น้ำเด้อคุณยายโดยเฉพาะคุณยายหยังหมูซื้อเหล้า
ครับผม
<laughs> อยู่กรุงเทพ
อยู่
ครับผม
นนทบุรี
เออ
ขอขอบ
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณนะครับ
อ
ครับผม
ไม่แกะอะกินเป็นไหม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะครับเนาะขอให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อครับผมทุก
กินเป็นไหมลองลองดูสิว่ากินเป็นไหมทำยังไงเนี่ยทำให้ดูก่อน
ยายจะพอดนี่บ่เสียแล้ว
ผู้ทุกคน
ยายพร
นะครับ คลิปนี้ปกติได้ส่งให้พ่อเด่นนะครับ ให้เอาลงนะครับเนาะ
จับเอาได้คันสิกินหันให้จับเอาได้
พ่อเด่นเป็นผู้กำกับนะครับ
ใส่ละไว้ให้ยายกิน เออ
แซ่บบ่ผู้ใดเบิ่งโลด ลูกไผอ้วนลูกอ้วนบ่
ฮะ เอ
<laughs>
อ ลูกข่อยนี่ละเบ้อ
เออ
เนาะ
ลูกชาย
ได้ลูกไส้เดียวกับเบ้ายากยาก
กินแต่ขนม อันดาอันดา
อ่ะ
อันดา
จะกินข้าวบ่เนาะกินนมใครแม่นกินบ่กินสิกินบ่เนาะข้าวนี่
เห็นเฮาแล้วดีใจขนาด
เหี่ยวใส่กูละมื้อแลง
ฮ่าฮ่า
<laughs> นะครับ
กินนะลูกถ้า
ครับผมคลิปนี้ผมก็มาถ่ายให้เอฟ
ถ้ากินแม่แม่ถ้ามันกินบ่เบิดแล้วก็ไปตู้เย็น
ซี เบิ่งนะครับ ผมก็
มันบ่เสีย
จะได้พอส่ำนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ ผม แล้วก็เมียแล้วก็พ่อเด่นเนาะครับ มี กำลังใจถ่ายคลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ก็ฮอดบ่โน่นบัวเสียว่าตัง
สวัสดีค่ะอย่าลืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์และ
สวัสดีครับ
กำลังพักเขาค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีเด้อคุณยายเด้อสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีเพิ่นสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
หาเพิ่นบ่หาตั้ง
สวัสดีครับบอกขนมมาให้อีกได้ป่ะนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกแล้ว
สวัสดีครับ พวนนะถามหาแต่ขนม
สวัสดีครับ
เออ <laughs> สวัสดีครับ